ทุกคนล้วนต้องการความสุข แต่การหาทางไปถึงจุดนั้นกลับยากกว่าที่คิด เรามักคิดว่าสิ่งที่เราเชื่อว่าจะทำให้เรามีความสุข เช่น เงินทอง ชื่อเสียง การมีหน้าตาดี แต่พอได้มันมาแล้วกลับไม่ทำให้เรามีความสุขอย่างที่คาดหวัง และหนังสือพัฒนาตัวเองที่เราอ่านมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากในระยะยาว แม้ว่าผมจะไม่มีวิธีการแก้ปัญหาที่เหนือธรรมชาติ แต่ผมอยากจะแนะนำทางหนึ่งที่ดูเหมือนจะถูกมองข้ามไป คือคุณสามารถมีความสุขมากขึ้นได้ ด้วยการกำจัดนิสัยคิดลบในจิตใจของคุณ บ่อยครั้งที่ผมได้พูดคุยกับผู้คนที่ไม่ค่อยมีความสุขอยู่บ่อยๆ หลายคนนั้นฐานะดีมาก มีบุคลิกและหน้าตาที่ดี อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถมีความสุขได้เลย ก็คือนิสัยคิดลบที่แฝงอยู่ในใจ ใน Podcast NewVeerachai วันนี้ ผมไม่สามารถรับประกันถึงการมีความสุขสูงสุดของทุกๆคนได้ และไม่มีวิธีใดวิธีหนึ่งที่เหมาะกับทุกคน แต่ถ้าคุณสามารถเรียนรู้ที่จะจัดการและควบคุมนิสัยคิดลบเหล่านี้ ผมคิดว่าคุณจะพบว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้นทีละน้อยในทุกๆวัน เรามาเริ่มที่นิสัยแรกกันนะครับ คือการอย่าตัดสินอารมณ์ของตัวเอง อารมณ์เป็นสิ่งที่ไม่มีนิยามว่าดีหรือไม่ดี ความวิตกกังวลก็ไม่ได้แย่มากนัก ความโกรธก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ความเศร้าก็อาจจะไม่ได้แย่ด้วยเช่นกัน การที่สิ่งใดหรือใครจะถูกตัดสินว่าดีหรือไม่ดีทางศีลธรรมนั้น ต้องขึ้นอยู่กับว่าเรามีอำนาจควบคุมสิ่งนั้นหรือเปล่า เช่นเดียวกับการไม่มีใครถูกจับเข้าคุก เพราะเพียงแค่รู้สึกโกรธ เพราะความโกรธนั้นเราควบคุมไม่ได้ทั้งหมด และเราก็ไม่สามารถถูกตัดสินจากมันได้ แต่การกระทำที่รุนแรงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง และอาจทำให้คนเราต้องเข้าคุกได้ เพราะเราสามารถควบคุมการกระทำเหล่านั้นได้ และมันก็สามารถทำให้เราถูกตัดสินได้ว่าถูกหรือผิด หรือดีหรือไม่ดีก็ได้ การตัดสินตัวเองจากสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ รวมถึงอารมณ์ มันเป็นแค่การเพิ่มความทุกข์ให้ตัวเอง ลองคิดดูนะครับว่าเมื่อคุณตัดสินตัวเองเพราะรู้สึกเศร้า คุณก็จะมีความรู้สึกผิดตามมาด้วย เมื่อคุณตำหนิตัวเองเพราะความวิตกกังวล คุณก็จะรู้สึกผิดหรือโกรธตามมาด้วย แต่ลองทำแบบนี้ดูนะครับ ลองปลอบตัวเองบ้างเมื่อคุณรู้สึกเจ็บปวดทางอารมณ์ เวลาที่คุณรู้สึกไม่ดีทางอารมณ์ ลองพูดกับตัวเองเหมือนคุณพูดกับเพื่อนที่กำลังเจ็บปวด คือพูดด้วยความเข้าใจ ความรัก และพร้อมที่จะ support ตัวเองด้วย ข้อที่2นะครับ คือนิสัยของความคาดหวังที่เกินจริงเกินไป ความคาดหวังคือความเชื่อที่เราคิดว่าโลกและคนรอบข้างควรจะเป็น บางทีมันอาจช่วยทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ในบางครั้ง แต่บ่อยครั้งมันก็ทำให้เราเจ็บใจได้เหมือนกัน ลองดูตัวอย่างกันนะครับ คุณใช้เวลาทั้งบ่ายเพื่อทำความสะอาดบ้านและทำความสะอาดครัวและห้องน้ำ โดยคุณคาดหวังว่าแฟนของคุณจะขอบคุณคุณทันที และแสดงความชื่นชมในการกระทำเหล่านั้น แต่เมื่อพวกเขาไม่ทำตามที่คุณคาดหวัง โดยแสดงอาการเฉยๆ คุณอาจจะรู้สึกเศร้า ผิดหวัง โกรธ และหงุดหงิดได้ และเมื่อพวกเขายังคงไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย คุณก็เริ่มนึกถึงครั้งอื่นๆในชีวิตคู่ที่คุณทำดีแต่ไม่ได้รับการชื่นชม แน่นอนว่าสิ่งนี้นำไปสู่ความโกรธและความขุ่นเคืองในใจมากขึ้น และในที่สุดอาจจะเป็นการทะเลาะกันก็ได้ ปัญหาของความคาดหวังแบบนี้ก็คือไม่ว่าจะถูกหรือผิด ความคาดหวังของคุณมันก็มักจะไม่เป็นจริง และทุกครั้งที่มันไม่เป็นจริง คุณจะรู้สึกตกใจ แปลกใจ และเสียใจ ซึ่งมันจะไปเพิ่มเติมจากอารมณ์อื่นๆที่คุณมีอยู่แล้ว ปัญหาก็คือความรู้สึกไม่ดีเหล่านั้นทำให้อารมณ์เชิงลบมันเพิ่มขึ้น ยิ่งหากมีความโกรธอยู่แล้วยิ่งยากขึ้นไปอีก พอเมื่อคุณโกรธหลังจากที่ความคาดหวังว่าจะได้รับความชื่นชม ความโกรธของคุณก็จะแรงขึ้นและทำให้คุณเจ็บปวดมากขึ้น การจัดการกับความรู้สึกที่ยากลำบากเหล่านั้นจะง่ายขึ้นมาก เมื่อมันไม่ทำให้คุณรู้สึกผิดไปจากความคาดหวังมากนัก ถ้าคุณอยากมีความสุขและมีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ของคุณ ให้เริ่มจากการสังเกตความคาดหวังของตัวคุณเอง และเมื่อคุณสังเกตเห็นแล้ว ให้ปรับมันให้เป็นจริงมากขึ้น ไม่สูงเกินไป หรือละทิ้งความคาดหวังนั้นไปเลยก็ได้ มาถึงนิสัยที่3นะครับ คือความกังวลเกี่ยวกับอนาคต ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบกังวลอยู่บ่อยๆ คุณคงรู้ดีอยู่แล้วว่ามันยิ่งเพิ่มความวิตกกังวลและความเครียดให้กับชีวิตของคุณ คุณก็คงเข้าใจว่าการกังวลเรื่องไม่ดี ไม่ได้ทำให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นแทน คุณรู้ว่าความกังวลนั้นมีแต่ทำให้เราเจ็บปวดทางอารมณ์มากขึ้น แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังกังวลอยู่ เรากังวลก็เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้ วิธีการทำงานของความกังวลก็คือ คนเรามักจะจินตนาการถึงสถานการณ์ที่แย่ที่สุดสำหรับสิ่งที่จริงๆแล้วคุณควบคุมมันไม่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว ดังนั้นคุณจึงเริ่มกังวล และเพราะการคิดกังวลทำให้คุณรู้สึกแย่น้อยลงกว่าการที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางออก แต่การกังวลแบบนี้มันจะเหมือนกับการติดยา มันจะมีผลประโยชน์ระยะสั้น แต่มันไม่คุ้มค่ากับผลเสียในระยะยาว การกังวลเพียงชั่วคราวทำให้คุณรู้สึกควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ แต่ความเครียดและความวิตกกังวลที่ตามมาจะทำให้คุณเจ็บปวดในท้ายที่สุด เพราะเมื่อคุณเครียดและวิตกกังวลเป็นประจำ มันจะทำให้คุณเห็นสิ่งที่ต้องกังวลมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และแม้ว่าคุณอาจไม่ต้องการให้ผมบอกว่ามันยากมากที่จะมีความสุข เมื่อคุณเครียดและวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา ปัญหาของการกังวลเรื้อรังคือมันทำให้เราพลาดการใช้ชีวิตไป ถ้าคุณอยากหยุดวงจรนี้และเรียกชีวิตของตัวเองกลับคืนมา และรู้สึกเครียดน้อยลง คุณต้องยอมรับความรู้สึกไม่มีทางออกและความไม่แน่นอนในชีวิตบ้าง เพราะเรื่องไม่ดีต่างๆอาจเกิดขึ้นได้ และหลายอย่างในชีวิตของเราเราควบคุมมันไม่ได้ทั้งหมด การยอมรับสิ่งนี้ดีกว่าการปฏิเสธและการไม่ยอมรับอย่างแน่นอนครับ มาถึงข้อที่ 4 นะครับ คือการแสวงหาความมั่นใจ การขอความมั่นใจจากคนอื่นๆ อาจจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นชั่วคราว แต่ในระยะยาวมันจะไม่ดีต่อตัวเราเอง ทุกคนมีความวิตกกังวลบ้าง และมันอาจทำให้เราไม่สบายใจเลย ดังนั้นการต้องการลดความไม่สบายใจนี้ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติของคนโดยส่วนใหญ่อยู่แล้ว นี่คือเหตุผลที่หลายๆคนต้องขอความมั่นใจจากเรื่องที่ทำอยู่บ่อยๆ หลังจากสถานการณ์ทางสังคมที่น่าอึดอัด คุณอาจจะส่งข้อความหาเพื่อนเพื่อหวังว่าจะได้รับความปลอบใจดีๆ เมื่อคุณรู้สึกไม่มั่นใจจากสถานการณ์ยากๆ เช่นกำลังต้องพูดบนเวทีใหญ่ๆ คุณอาจจะโทรหาแฟนของคุณ เพื่อหวังว่าพวกเขาจะช่วยลดความกังวลลงได้บ้างก็ยังดี การขอความมั่นใจนั้นเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องดีที่ได้รับการสนับสนุนและการปลอบใจจากคนอื่นเมื่อเรารู้สึกหวาดกลัว หรือรู้สึกไม่มั่นคง แต่มันจะกลายเป็นปัญหาเมื่อมันกลายเป็นนิสัย การตอบสนองทันทีเมื่อคุณรู้สึกกลัวหรือไม่มั่นคง คือการขอความมั่นใจจากผู้อื่น ซึ่งเป็นการทำลายตัวเองในระยะยาว เราควรพยายามหยุดการโยนความวิตกกังวลให้คนอื่น ปัญหาของเรื่องนี้มีอยู่2อย่าง คือ 1 คุณจะสูญเสียความสามารถในการจัดการกับความวิตกกังวลของตัวเอง และ 2 คุณก่อให้เกิดการพึ่งพาทางสังคมที่ไม่ดี ซึ่งมักนำไปสู่ความขุ่นเคืองและความขัดแย้งในความสัมพันธ์ที่สำคัญ แทนที่จะให้คนอื่นมาลดความวิตกกังวลของคุณ คุณควรเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันเอง คือฝึกความอดทนต่อความวิตกกังวลและความไม่แน่นอนบ้าง ฝึกอยู่กับความรู้สึกของคุณให้ได้ แทนที่จะพยายามกำจัดมันออกไป เรียนรู้ที่จะอยู่กับความกลัวและความไม่มั่นคงบ้าง และดำเนินชีวิตต่อไปแม้จะมีความรู้สึกเหล่านั้นอยู่ แทนที่จะรอให้คนอื่นทำให้คุณรู้สึกดี เรามาสรุปส่งท้ายกันสักนิดนึงนะครับ ในวันนี้เราได้พูดถึงเรื่องราวและข้อคิดเกี่ยวกับการพัฒนาความสุข และการจัดการกับความวิตกกังวลในชีวิตประจำวัน เราได้เรียนรู้ว่าการแสวงหาความสุขนั้นไม่ใช่เรื่องของสิ่งภายนอกเสมอไป แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะรับมือและปรับเปลี่ยนจากภายในตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการเลิกตัดสินอารมณ์ของตัวเอง การจัดการกับความคาดหวังที่เกินจริง การรับมือกับความกังวลเกี่ยวกับอนาคต หรือแม้แต่การหลีกเลี่ยงการแสวงหาความมั่นใจอย่างมากเกินไป ท้ายที่สุดสิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความรู้สึกของตัวเอง การยอมรับและการเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนและความกลัวต่างๆ นี่คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถเดินผ่านความท้าทายและเพิ่มความสุขในชีวิตได้ ขอให้ทุกคนพบกับความสุขและความสงบภายในในแบบที่เหมาะสมกับตัวเอง และอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆสามารถนำไปสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังกันมาตลอดรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ